ครับผมมื้อนี้ก็ขุดสระ ตอนนี้บ่อที่สองครับผม ก็คืบหน้าไปได้ไกลเติบแล้วครับ เป็นบ่อกว้างแห้งครับ ขุดอยู่สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับ ครับผม ความสุขกับบ่แม่นใช่ว่า สิเกิดอยู่ในกองเงินกองทองเสมอครับผมเฮาต้อง สร้างและเริ่มเอาครับ จากเล็กๆจากสิ่งเล็กๆไปหา เริ่มทีละนิดทีละน้อยครับผมพี่น้อง อือ โอ้คู่สานี่ก็ปลูกต้นไม้อย่างงามเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่พ่อนี่ เห็นว่านี่กันแท้เฮาอยู่ที่ไหนนั่น ใหญ่แต่กันแท้หายพ่อหายคู่สาหายเลยนี่
นี่แม่นสนตอนอยู่อันใด
ใคร แม่นตึกทมบ่ ใคร เออ
มันคือถือป้ายมันบ่
เพราะว่าขี้ดินมันสิไหลลงไปป่ะนี่ คู่สาไหลลงไปสิบ่เขาสิบ่ยิ้มเปื่อยๆบ่
ไม่ใช่
ฮะ
ไหนกันแค่เหรอ
บ่ยิ้มดอกว่าให้ยิ้มดอก ยันแต่กันเท่แหละก็สิขุดมาเรื่อยๆจนมาฮอดคู่สาไง นี่เด้มันต้องพอดีได้พอนั่นถ้าแม่นขุดมาฮอดคู่สาไหม บ่ยิ้มดอกเขาฟังรักไว้พี่พุ่นแล้ว สิขยับรักได้อยู่บ่ เขาสิไปเอาไม้ไม้กระบอกจุกมาอยู่ หากไม้กระบอกจุกมาเสริมไหม
นี่สิ
ให้มันแข็งกันมีอยู่มันขายตัวร้อยห้าสิบบาท หาซอกไหม
มันขายห้าสิบบาท ได้
เห็นนะ
ได้มันขายห้าสิบบาท
หือขายแพงทุกมือนี่มันหาอะไรเนาะ ครับผมกันนั่นครับผมรักเสาหัวเฮาอยู่นั่น ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ ครับผม อ่ามื้อนี้ลงพร้อมกันครับผมอยู่สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อขุดสระ ปูนครับคันหนึ่ง ขุดสองหน่วยติดกันเลยครับ ไว้เลี้ยงปูเลี้ยงปลาครับผม เฮ็ดทุกสิ่งครับผมอันไหนที่มันกินได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวครับ อนาคตข้างหน้าเอาไว้ให้ลูกหลานเบิ่งครับผม ไว้เป็นที่พักผ่อนยามเกษียณ เก็บนั่นเก็บนี่ขายครับผมเล็กๆน้อยๆพี่น้องบ้านเฮา อย่าลืมมาเรียนสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อนะครับ ครับ มาหากินปูกินปลาปีหน้า เอฟ ซี นะครับเด้อฝาก เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ มื้อนี้คุณพ่อเพิ่นมาคุ้ม เบิ่งสระครับผมเพิ่นอยากเบิ่งสระสองหน่วย เพิ่นว่าโอ้คู่สระนี่เพิ่นตะปลูกผักคักเพิ่นว่าขายตลาดเขียวเพิ่นว่าคุณพ่อ พ่อบ่เลี้ยงสอยจิตครับ ขุดได้ครึ่งนึงแล้วตัวพ่อนี่ เนาะหอดครึ่งแล้วมั้งเนาะ
นะ
ขึ้นได้หอดครึ่งนึงเลยเนาะ ครับผมขาซากะขุดได้ เกินครึ่งแล้วโอ้ยครึ่งนึงแล้วครับผม หน่วยที่สองขุดได้เกินครึ่งแล้ว เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหน่วยหน่วยหน่วยที่หนึ่งครับผมรถขุดอยู่ตั้งพุ่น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  ตั้งพุ่นครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งสระหน่วย ที่หนึ่งกันครับ สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับ ครับผมกำลังย่างไปเบิ่งสระบ่อที่หนึ่งครับผม ก่อนสิไปบ่อที่หนึ่งเดี๋ยวเบิ่งความลึกของสระกันครับ พี่ครับโอ้ ลึกสี่เมตรพุ่นบ่มันมันสิฮอดสี่เมตรพุ่นบ่พ่อ ฮะ สามสี่เมตรพุ่นเด้อนี่ลึกแห้งปานนี้ ครับ โอ้เฮ็ดสระได้งามครับผมสวยหรู ครับผมไปกันครับ ครับผมสำหรับบ่อที่หนึ่งน้ำก็ออกครับผมสวยงามมากเลยครับ โอ้ ไว้ ใส่สอยในการเฮ็ดเกษตร ครับผม ไว้หดต้นไม้ต้นไหลเฮา ขุดได้ครึ่งหนึ่งคือกันครับ ดู ครับผมเกษตร เริ่มต้นบ่มีสายครับผมเราต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม เริ่มต้นใส่เวลาครับผมการเกษตรสองสามปีก็เห็นผลแล้วครับ การเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยเลี้ยงกบเลี้ยงเขียดได้หลายอย่างครับผมสารพัดประโยชน์ น้ำเราก็เอามาใส่ประโยชน์ ในการเกษตรกรรม เฮ็ดแทงน้ำครับผม ความคืบหน้าก็คือได้ ขั้นละครึ่งบ่อแล้วครับ ครับผมการเฮ็ดเฮ็ดเกษตร เพื่อชีวิตก็บ่ต้องการความหรูหราครับพี่น้องบ้านเฮา ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้างเอาครับ ฮะ เป็นหยัง เดี๋ยวเดี๋ยว มันบ่ได้เลยมันสิบาดมือ <laughs>
นี่เอาไว้เที่ยวนี่นี่เอาไว้ซื้อนี่ เอาใส่เรื่องพี่
ทูนครับ เริ่มแล้วครับผม มาได้กวงมาได้ครับพี่น้อง พูดได้ ขั้นละครึ่ง อีก เออ อ่าพี่นายอย่าลืมมาเล่นอยู่สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพอเด้อพี่น้องอีกเตรียมสาไว้เลี้ยงปูเลี้ยงปลาหลายอย่างครับ เลี้ยงพ่อ เอฟซีมาเยี่ยมพ่อสิมีปูมีปลาให้กินกันนะครับผมสู่พี่น้องแล้วก็ได้น้ำมดต้นไม้อย่างดีน้ำ ครับผมขุดสระถ้าหูจักใส่ประโยชน์นี่ก็ ครับผมมี สรรพคุณอย่างหลายเลยครับผมขุดสระหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งนี่ถ้าหูจักใส่ประโยชน์จากสระนี่ โอ้หลายหลายอย่างครับผม นับประโยชน์บ่ถ้วนครับผมได้ที่ปลูกต้นไม้ปลูกหยังแหน่ครับผมเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ ครับหลายอย่างครับผม แต่เฮาสิเลี้ยงครับผมเฮาได้สระแล้ว ครับผมเดี๋ยวตอนขุดสระแล้วผมจะสิมา ถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงครับผมว่าความสระเป็นจังไดสมบูรณ์แบบจังไดครับ